สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Practical Report โดย Siam Intelligence Unit นะครับ กับผมพิเชษฐ์ นิติคุณ พบกันในวันที่ 24 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันครบรอบ 80 ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย หลาย ๆ อย่างมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง แต่ก็มีบางเรื่องนะครับที่บางคนพยายามจะหยุดการพัฒนาของมันเอาไว้ เช่นเรื่องของวัฒนธรรมไทย และเนื่องในปีนี้เป็นโอกาสครบรอบ 10 ปีของกระทรวงวัฒนธรรม SIU อยากจะชวนย้อนรอยและถอดบทเรียนกระทรวงวัฒนธรรมตลอดเวลาที่ผ่านมากันนะครับ รัฐบาลยุคพันตำรวจโทดร.ทักษิณได้สถาปนากระทรวงวัฒนธรรมขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2545 โดยมีภารกิจสำคัญครอบคลุมงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม หน่วยงานในสังกัดประกอบด้วยสำนักงานรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม กรมการศาสนา กรมศิลปากร สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย และสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และมีองค์การมหาชนขึ้นตรงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม 2 หน่วยงาน คือ ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร และหอภาพยนตร์ โดยมีอุไรวรรณเทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนแรก โดยดำรงตำแหน่งทั้งหมด 2 สมัย หน้าที่หลักของกระทรวงวัฒนธรรม มีหน้าที่ในการส่งเสริมวัฒนธรรมของประเทศ แต่ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา กระทรวงวัฒนธรรมกลับกลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาและส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ เนื่องจากกรอบแนวคิดของผู้บริหารและบุคลากรในกระทรวงวัฒนธรรม อยู่บนแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยม และเป็นการกำกับดูแลวัฒนธรรมอื่น ๆ ที่แตกต่างจากวัฒนธรรมกระแสหลักของชาติ เช่น การตั้งสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ที่ทำตัวเหมือนตำรวจทางวัฒนธรรม และปิดกั้นสกัดกั้นวัฒนธรรมทางเลือก ที่จะมาทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ด้วยมาตรการคัดกรอง จัดเรตติ้ง ปิด บล็อกและเซ็นเซอร์ โดยเฉพาะในส่วนของเนื้อหา ซึ่งเป็นการตัดสินใจแทนประชาชนว่าเรื่องใดควรรู้และไม่ควรรู้ ผลงานของกระทรวงวัฒนธรรมที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างนะครับ อย่างเช่นกรณีของคุณลัดดาตั้งสุภาชัย อดีตผู้อำนวยการสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ที่ให้สัมภาษณ์ในกรณีหนังของคุณอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุล ที่ได้รับรางวัลระดับโลก แต่กลับไม่ได้รับการตอบรับจากประเทศไทย เช่น การเซ็นเซอร์ภาพยนตร์แสงศตวรรษที่มีฉากพระเล่นกีตาร์ โดยให้เหตุผลว่าประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ต้องการดูหนังตลก พวกเขาชอบความสนุกสนานไม่มีใครสนใจหนังของอภิชาติพงศ์หรอก ซึ่งนี่ดูเหมือนจะเป็นการเอารสนิยมส่วนบุคคลและทัศนคติมาตัดสินว่าสิ่งใดเหมาะหรือสิ่งใดไม่เหมาะนะครับ หรือกรณีงบประมาณไทยเข้มแข็งในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ที่มีความไม่โปร่งใส กรณีจัดสรรทุนสร้างจำนวนนับร้อยล้านบาทให้กับ ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคที่ 3 และภาคที่ 4 ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวต่อต้านในวงการภาพยนตร์ไทย และล่าสุด การส่งเรื่องให้ตำรวจเอาผิดกับเลดี้กาก้าที่สวมชฎากับชุดชั้นในในการเปิดแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา หากมองอย่างเศรษฐศาสตร์ วัฒนธรรมก็เป็นหน่วยทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถแยกออกได้จากการท่องเที่ยวนะครับ วัฒนธรรมนั้นไม่สามารถดำรงตนได้อย่างโดดๆในยุคปัจจุบัน อย่างที่เราเรียกกันว่าสินค้าทางวัฒนธรรม อันที่จริงกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาควรจะควบรวมกันไปเสีย ประเทศไทยเคยคิดจะผลักดันสินค้าวัฒนธรรมในช่วงรัฐบาลประชาธิปัตย์ กับนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Creative Economy นะครับ แต่หลายๆครั้งกลับต้องตั้งคำถามถึงการลงทุนเชิงเศรษฐศาสตร์ ในช่วงเวลาดังกล่าว มีการส่งเจ้าหน้าที่รัฐไปดูงานที่ประเทศเกาหลีใต้ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากเป็นต้นตำรับของ Creative Economy หากเจ้าหน้าที่ไม่มัวเพลินกับการเดินตลาดเมียงดง ขึ้นหอคอยโซลทาวเวอร์ หรือไปเที่ยวลอตเต้เวิลด์เขาคงจะเข้าใจว่ากำลังเสพสินค้าวัฒนธรรมของเกาหลีอยู่ และคงนำไอเดียที่ได้มาปรับใช้บ้าง ซึ่งผลงานที่ประสบความสำเร็จได้เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมก็คือมวยไทย คงไม่มีใครไม่รู้จักบัวขาวปอประมุขแชมป์มวย K1 และมวยไทยไฟท์ เราจะเห็นได้ว่าค่ายมวยไทยที่เปิดสอนในต่างประเทศ เพิ่มจำนวนขึ้นทุกๆปีสร้างรายได้จำนวนมหาศาล ถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมไทยนั้น ไม่ได้มีแค่การรำไทย การสวมชฎา ขี่ช้างหรือว่ามวยไทย แต่วัฒนธรรมแท้จริงนั้นเป็นเรื่องของมวลชน วัฒนธรรมนั้นมีทั้งดีและไม่ดี ไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแต่สิ่งดีๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือวัฒนธรรมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ ข้อเสนอของ SIU ก็คือการเสนอให้กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาควรจะควบรวมกัน เพื่อที่จะพัฒนาสินค้าทางวัฒนธรรมให้ดียิ่งขึ้น ปรับทัศนคติของเจ้าหน้าที่และเจ้ากระทรวงให้เปิดกว้างมากขึ้น ไม่ใช่แค่จะอนุรักษ์แต่จะต้องส่งเสริมสิ่งใหม่ๆ และเปิดโอกาสให้กับบุคคลภายนอกเข้ามามีส่วนร่วม เพราะงานส่งเสริมวัฒนธรรมนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่กระทรวงวัฒนธรรมจะสามารถทำได้ในหน่วยงานเดียว และนี่คือทั้งหมดของรายการ Practical Report ในสัปดาห์นี้ กับผมพิเชษฐ์ กิติคุณ สุขสันต์วันชาติไทยครับ สวัสดีครับ